กะตีหากาเรหิอโนทิโสพาราพารนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตีหากาเรหิโอทิโสพารนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตีหากาเรหิีิสาพารนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจักหากาเรหิอโนทิโสพารนาเมตตาเจโตวิมุตติ ตัดสาหะกาเรหิโอทิโสภาราณาเมตตาเจโตวิมุตติท้าสาหะกาเรหิทิสาภาราณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาตะเมหิปัญจาหากาเรหิอโนทิโสภาราณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่ง สัพเพสัตตาอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตนางปริหารันตุสองสัพเพปานาอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตนางปริหารันตุสามสัพเพภตาอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตนางปริหารันตุสี่สัพเพปุคาราอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตนางปริหารันตุห้า สัพเพอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตูติอิเมหิปัญจาหาการหิอะโนทิโสภารานาเมตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัพตะหาการหิโอทิโสภารานาเมตาเจโตวิมุตติ หนึ่งสัพพาอิทิโยอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสองสัพเพปุริสาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสามสัพเพอริยาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสี่สัพเพอนาริยาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ ห้าสัพเพเทวาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุหกสัพเพมนุษาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเจ็ดสัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิสัตตะกาเรกาเร กาเรหิโอทิโสภารนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตเเมหิทาสาหากาเรหิทิสาภารนาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานางปริหารันตุสองสัพเพปัชิมายะ ทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวราอพยาปัชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ ห้าสัพเพปุรันธิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุหกสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอันตานางปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตะ รายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานางปริหารันตุ 8. สัพเพทัขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานางปริหารันตุ 9. กสัพเพเหธิมายะทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวระอพยาปชิมาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรันทิยายะทิสายะปานาอเวระอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสองสัพเพปัชชิมายะทิสายะปานาอเวระอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สามสัพเพอุตรายะทีสายะปานาอเวราอพยามาชิมาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ 4. สี่สัพเพทักขีนายะทีสายะปานาอเวราอัยามาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ 5สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยามชิมาปฏิปทาสุขีอัตานางปริหารันตุ6สัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยามชิมาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ 7. สัพเพอนุตตรังอนุทิสายะปานาอเวราอพยาม ปัชนาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ 8. สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ 9. กสัพเพเหธิมายะทิสายะปานาอเวราอพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ สิบสัพเพอุปาริมายะทิสายะปานาอเวราอพยาปชิมาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปรัตทิมายะทิสายะภูตาอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสอง สัพเพปชิมายะทิสายะภูตาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ 3. สัพเพอุตรารายะทิสายะภูตาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ 4. สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ ห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุหกสัพเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอภยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอภยาปชินาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอพยาปชินาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุเก้าสัพเพเหธิมายะทิสายะภูตาอเวราอพยาปชิ นาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุประริมายะทิสายะภูตาอเวราอพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพหนึ่งสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุคาราอเวราอพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสอง สัพเพปัชฉิมายะทิสายะปุขาอาเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะปุขาอาเวราอพยาปัชฉินาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะ ปุคาราอาเวราอัพยามาชิมาอานีคาสุขีอัตตานางปริหารันตุ 5. สัพเพปุรัติมายะอนุตทิสายะปุคาราอเวราอะพยาปชาอานีคาสุขีอัตตานางปริหารันตุ 6. สัพเพปัชิมายะอนุตทิสายะปุคาราอเวราอัพยามาชิมาอานีคาสุขีอัตตานางปริหารันตุ เจ็ดสัพเพอนุตารายะอนุทิสายะปุคาราอเวราอพยามัชิมาอานีคาสุขีอัตนานปาริหารันตุแปดสัพเพกขีนาอนุทิสายะปุคาราอเวราอัพยาอานีคาสุขีอัตนานปาริหารันตุเก้าสัพเพเหธิมายะทิสายะปุคารา อเวราอัพยาปช,ชาอานิค้าสุขีอัตานังปริหารันตุสิบสัพเพอุปะาิมายะทิสายะปุคาราอเวราอัพยาปช,ชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ หนึ่งสัพเพปุราทิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัน,นาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสองสัพเพปัชชิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุ สามสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุห้าสัพเพปูรัตทิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนา อเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ6สัพเพปชิมายะอนุทิสายะอันตะภาวะปริยาปันาอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ7สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันา อาเวราอพยาปชาอานิคาสุข <Y and your parece> ีอ um. ัตตนางปริหารันตุ 8. สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาอาเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตตนางปริหารันตุ 9. กสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาเอเวอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตตนางปริหารันตุ สิบสัพเพอุปาริยาม,ามายาที่สายะอัตตภาวะปริยาปันาอาเวราอาพยาปาชาอานิคาสุขีอัตานังปาริหารตุหนึ่งสัพพ ปุรัติมายาทิสายะอิทิโยอะเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสองสัพพาปชิมายาทิสายะอัทิโยอะเวราอพยาปนาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสามสัพพาอุตระยาทิสายะอิทิโยอะเวรา อภัยยาปัาชาอานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุ 4. สัพพาทิทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอภัยาปัาชาอานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุ 5. ้สัพพาปูรัตทิมายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวาอาอาาอาาราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุหกสัพพาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอ,อเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุเจ็ดสัพพาอุตารายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอพยา ปัชชิมาอะนีคาสุขีอัตตานางปริหารันตุแปดสัพพาทักขีนายะอนุตทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานางปริหารันตุเก้าสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานางปริหารันตุ สัพพาอุปาระมายะทิสายะอิธิโยอเวราอพยาปชาอนิหาสุขีอัตานางปาริหารันตุ 1. สัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานางปาริหารันตุ 2. สัพเพปัชิมายะทิสายะปุริสาอเวราอพยา ปชาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ 3. สัพเพอุตรายาทิสายาปุรสาอาเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ 4. สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาอาเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุ ห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอาเวราอพพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุหกสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาอาเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุ เจ็ดสัพเพอุตารายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุเก้า สัพเพเหตุที่มายาทิสายาปูริสาอาเวราอัพยาปชาอานิค่าสุขีอัตตานังปริหารันตุสีสัพเพอุปาริมาญาทิสายาปุริสาอาเวรา